สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาพบกันในรอบเย็นนะคะ ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเงินภัยแล้งนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่ามีการจ่ายเงินภัยแล้งที่จังหวัดอะไรนะคะ อำเภออะไรนะคะ ประชาสัมพันธ์การโอนจ่ายเงินช่วยเหลือภัยแล้งปีการผลิตปี สองห้าหกสองทับหกสาม บัดนี้มีการทยอยโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยบางส่วน เพื่อให้ประชาชนเกิดความสะดวกในการเบิกถอนเงินธกส.สาขาประโคนชัย จึงขอซักซ้อมและนัดหมายการเบิกถอนเงินดังนี้ หนึ่ง มีการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากแล้ว หากยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินในช่วงนี้ สามารถรอไว้ก่อนแล้วมาเบิกถอนในภายหลังได้ สอง กรณีผู้ที่มีบัตร เอ ที เอ็ม แล้วสามารถเบิกถอนผ่านตู้ถอนเงินอัตโนมัติได้ทันที สาม กรณีไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม และมีความจำเป็นที่จะต้องเบิกถอนเงินโดยใช้บริการหน้าเคาน์เตอร์ของธนาคาร ขอให้ดำเนินการตามที่นัดหมายดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง ตำบลประโคนชัย นัดวันที่นะคะ วันที่ถอนเงินวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่เจ็ด สอง ตำบลประโคนชัย วันที่นัดถอนเงิน วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ หมู่ที่ แปด ถึง สิบสี่ นะคะ สาม นะคะ ตำบลตาตะโกพินะคะ นัดวันถอนเงินวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่หกนะคะ ลำดับที่สี่ ตะโกตาพิ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ หมู่ที่เจ็ดถึงหมู่ที่สิบเอ็ดนะคะ ลำดับที่ห้า ตำบลปังกู วันที่ถอนเงินนะคะ วันที่ สามสิบ เมษายน ทุกหมู่นะคะ ลำดับที่หก จระเข้มาก และตำบลเขาคอกนะคะ วันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ ทุกหมู่นะคะ ลำดับที่เจ็ด ตำบลหนองบอน วันที่นัดถอนเงินวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะคะ แล้วก็ทุกหมู่นะคะ วันที่แปดนะคะ ประทัดบุนะคะ นัดถอนเงินวันที่ แปด พฤษภาคมนะคะ ทุกหมู่นะคะ แต่ถ้าใครมีบัตร เอ ที เอ็ม สามารถกดได้ทันทีเลยนะคะ และต่อมานะคะ ประกาศการจ่ายเงินภัยแล้งปี สองห้าหกสองทับหกสาม กรณีถอนเงินโดยใช้สมุดเงินฝาก เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับเงินในเขตบริการ สาขาเมืองตรุงนะคะ ขอกำหนดการจ่ายดังนี้นะคะ ลำดับที่หนึ่ง พื้นที่ตำบลไพศาลนะคะ วันที่นัดถอนเงินนะคะ วันที่ห้า หมู่ที่หนึ่งถึงห้านะคะ วันที่เจ็ดนะคะ เป็นหมู่ที่หกถึงหมู่ที่สิบนะคะ วันที่แปดพฤษภาคม เป็นหมู่ที่สิบเอ็ด ถึงหมู่ที่สิบหกนะคะ ลำดับที่สอง พื้นที่ตำบลสี่เหลี่ยมนะคะ วันที่นัดถอนเงินวันที่แปดนะคะ หมู่ที่ เจ็ดและหมู่ที่แปดนะคะ และวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่หกนะคะ ลำดับที่สาม พื้นที่ตำบลระเวียนะคะ วันที่นัดถอนเงินนะคะ วันที่สิบสองพฤษภาคมนะคะ หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่หก และวันที่สิบสามนะคะ พฤษภาคมนะคะ หมู่ที่เจ็ดถึงหมู่ที่สิบสาม และลำดับที่สี่ ตำบลโคกตูมนะคะ วันที่นัดถอนเงินวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะคะ เป็นหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่ห้า และวันที่สิบห้านะคะ พฤษภาคม หมู่ที่หกถึงหมู่ที่สิบ สามารถดูตามไปได้เลยนะคะ เพราะว่าจะโชว์ตารางไว้ให้ พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะคะ ลำดับที่ห้านะคะ พื้นที่ตำบลบ้านไทรนะคะ วันที่สิบแปดพฤษภาคมปีสองห้าหกสามนะคะ หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สี่นะคะ และวันที่สิบเก้าพฤษภาคม หมู่ที่ ห้าถึงหมู่ที่สิบสองนะคะ ลำดับที่หกนะคะ พื้นที่ตำบลแสลงโทนนะคะ วันที่ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สาม และวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ หมู่ที่สี่ถึงหมู่ที่เจ็ดนะคะ ลำดับที่เจ็ดนะคะ พื้นที่ตำบล โคกม้านะคะ วันที่นัดถอนเงินวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนะคะ หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สาม และวันที่ยี่สิบห้านะคะ หมู่ที่สี่ถึงหมู่ที่เก้านะคะ ถ้าใครมีบัตร เอ ที เอ็ม ก็สามารถกดเงินได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม เลยนะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ และใครที่รอเงินภัยแล้งนะคะ ก็คาดว่าจะตามตามกันมานะคะ เพราะว่าได้มีการเริ่มจ่ายแล้วนะคะ ถ้า ทางช่องมีข้อมูลข่าวสารจะรีบนำมาแชร์ให้ทราบทันทีนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ออกไปให้ท่านอื่นๆได้รับทราบด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบรับฟังข่าวสารจากทางช่อง YouTube นะคะ ก็ทางช่องขอให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะ